สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ได้ต้มขาหมูนะครับผมนี่ต้มไปเปื่อยเลยพี่น้อง กินกาแฟเบิดสองอันแล้วพี่น้องเอ้ยไอ้ เขาห้องหยังว่า <laughs> สองโจก มืออยากสั่นสั่นกาแฟได้เนี่ยนะครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้ฝีมือน้องหมวยตุนตุนขาหมู ขาใหญ่ๆเปื่อยๆเลยครับ น้องหมวยเป็นตุนให้บ่าวแดงกินมื้อนี้ มืออยากสั่นเพราะปานคนดื่มพี่น้องบ่าวแดงบ่ได้เป็นคนดื่มนะ <laughs> กินกาแฟหลายพี่น้อง โอ้เบิดสองแก้วมื้อนี้ครับ เปื่อยคักอีหลีป๊าดโถ อุ้ยออกเป็น อย่างแซ่บ น้องหมวยบอกมาเดี๋ยวจะเฮ็ดให้กินเพิ่นว่าครับ เป็นเคี่ยวน้ำตรงน้ำตาลมากเหิงพี่น้องสามชั่วโมงอ่ะเพื่อจิต อันนี้ตุนถ่านนะครับ บอกก่อน ตุนไฟถ่านเอา ป๊าดโถ ฮ้อนๆเลยครับ อร่อยมาก มา อืม อืม กรอบ แซ่บนะพี่น้อง หนังเป็นเนี่ย นี่ก็ดูดได้นะครับน้อง อื้อหือ อย่างแซ่บพี่น้องผมมัก หวานหวานเอาเนี่ย ครับ น้องมวยเห็ดให้กินฝีมือน้องมวยไม่ธรรมดา <laughs> เดี๋ยวพี่น้องความเปื่อย พี่น้องเบิ่งครับบ่แดงจะทอดเบิ่งพูดนะ พูดนะโอ้ย <laughs> มันเปื่อยครับพี่น้องสุดยอด สุดยอดสุดยอด ไม่ธรรมดา ฝีมือน้องมวย อืม เปื่อยครับ เปื่อยกูขาอันนี้ก็เปื่อยนะนี่ครับนี่ โยกโยกนี่ก็ออกเลยนี่ มา มาจับแซ่บน้ำกันนะครับเด้อ แซ่บ แล้วขาน้องมวยเพิ่นเป็นคนไปเลือกเอาพี่น้อง เลือกไอ้ เอาแต่ขาแบบว่าพอดีพอดีนะครับ แซ่บ อย่างชอบปลาแดงเปื่อยๆนะนี่ชอบพี่น้อง เบิ่งเนื้อครับ เปื่อยครับ บางคนก็จะกินกับไอ้ ข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย เบิ่ง นะงามครับ บ่าวแดงกินกับข้าวเหนียว <laughs> จวดจาด สุดยอด พี่น้องเมืองได้ครับ ตัวจิดึงระเบิง พี่น้องเมืองครับตึนตึนตึน ตึนตึนตึนโอ้ยปุ่นนะ <laughs> เปื่อยครับรุดเบิดเลย ปาดโถ มันต้องแบบนี้ครับคุณนะ อื้อหือ คุณนะ พี่น้องเอ้ย โห สุดยอด แซ่บ มาบาทนี้ ลุย เวลาไอ้ เฮาตุ๋นเอง เฮาไอ้ กะความเปื่อยมันได้นะครับพี่น้อง ว่าจะเอาเปื่อยส่ำใด เปรี้ยวนี่แจ่วนี่ออกเปรี้ยวๆนิดจักหน่อย โอ้ยสามขาใหญ่ พี่น้องเอ้ย โอ้นัวนัวขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณน้องหมวยนำเพิ่นต้มขาหมูพะโล้ไปเปื่อยแซ่บๆให้กินมื้อนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่อ่าเป็นกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงมาโดยตลอดคลิปนี้บ่าวแดงฝากพี่น้องนะครับผมสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบ้อสุขุสุคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ